ชาวราศีกันทุกท่านภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่าอยู่ในขาขึ้นดวงชะตาของท่านจะทำอะไร จะมีความโดดเด่นอยู่เสมอผิดกับในช่วง2 เดือนที่ผ่านมานั้น ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมานั้นดวงชะตาของท่านรู้สึกว่าท่านจะทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอไม่ราบรื่นรวมถึงในเรื่องของการทำงานในช่วงนั้นก็จะมีคนคอยจับผิด ทำดีก็ไม่ได้ดีแถมยังมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบเราอีกบางคนนั้นก็หาเรื่องหาราวมาให้เราอีกเราก็ต้องเสียเงินเสียทองในช่วงนั้น ในเรื่องของการงานในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่ามีปัญหาอยู่เรื่อยๆหาได้มาก็ไม่พอ ในช่วงนั้นก็ถือว่า รายจ่ายของเรานั้นมากกว่ารายรับ ในช่วงนั้นเราจะเอ่ยปาก ขอร้องอะไรกับใครก็ไม่มีใครสนใจ แต่ต่อจากนี้ไปพอเข้าสู่ในเดือน ธันวาคมติดต่อกับเดือนมกราคม 2568 นั้น ชาวราศีกันนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากความลำบากนั้นจะกลับมาพบเจอกับความสบายดวงก็จะดีจะมั่งมีเงินทองชนิดที่เรียกว่าท่านตั้งตัวไม่ทันรวมถึงในด้านของการงานการเงินนั้นก็จะมีให้เห็นอย่างเด่นชัดในเรื่องของการงานนั้นท่านจะมีงานทำที่ดี งานนั้นจะมีศักดิ์ศรีมีคนนิยมยกย่อง งานบางชิ้นบางอันนั้น ทำแล้วท่านอาจจะมีชื่อมีเสียงได้ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้จะมีเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนเข้ามาหาท่านตลอดจะเป็นเงินจะเป็นทองที่เรียกว่าได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ท่านที่เคย ไปลงทุนอะไรกับใครเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นก็จะเข้ามาหาท่านท่านจะมีเงินหมุนเวียนจะมีเงินปันผลนั้นเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านที่เคยทำมาหากินอยู่กับในช่วงนั้นก็ถือว่าสิ่งที่ดีๆจะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านรวมถึงในสิ่งแวดล้อมก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน บางท่านนั้น ก็จะมีคนที่เรียกว่าเข้ามาพึ่งพาอาศัยท่าน อีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองจะมีคนคอยเข้ามาช่วยและจะมีคนที่เข้ามาอยากจะได้เงิน หรือว่าอยากจะได้เงินทองเอาไปลงทุนในช่วงนี้บางท่านก็มาเอ่ยปากขอร้องให้ท่านได้ช่วยก็มีในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราให้คนอื่นเขาขอหยิบขอยืมในเรื่องของการเงินการทองให้ท่านระวังเขาไว้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องที่ท่านต้องระวังอีกในช่วงนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของการเงินที่เราจะไปเซ็นสัญญาอะไรกับใครในนี้ต้องให้ท่านตรวจดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่ท่านจะเซ็นอะไรลงไป มิฉะนั้นถ้าหากว่าท่านเซ็นอะไรลงไปก็จะมีการผิดพลาดท่านจะต้องเสียใจและก็จะเดือดร้อนโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทองก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้ชาวราศีกันในช่วงนี้ในด้านของโชคลาภช่วงนี้ก็จะมีบ้างก็เล็กๆน้อยๆ ได้มาก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นักส่วนมากท่านนั้นจะ พบกับในสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไรนักในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ท่านอย่าเพิ่งไปเสี่ยงมากจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านจะอยากได้โชคได้ลาภให้ท่านทำด้วยน้ำพักน้ำแรงท่านยิ่งขยันทำงานด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของท่านนั้นท่านก็จะได้เงินก็ถือว่าเป็นลาภอีกชนิดหนึ่งในด้านของความรักในช่วงนี้ชาวราศีกันนั้น ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดท่านจะเจอเนื้อคู่ในงานเทศกาลต่างๆแต่ก็ต้องดูให้ดีเพราะจะมีคน บางคนนั้นมาที่เรียกว่าเข้ามาหมายปองที่หมายจะมา หาผลประโยชน์ในตัวของท่านบางคนก็จะไม่จริงใจอะไรกับเรามาพูดทำว่าจะจริงใจแต่ก็ไม่จริงใจเพราะฉะนั้นในท่านระวังเขาไว้บางคนก็จะมาในแง่ลบไม่ใช่แง่บวกกับเราในเรื่องของการมีคู่ครองนั้นในท่านระวังดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปแต่สำหรับคนที่มีคู่ก็จะอยู่ด้วยกันมีความสุขมีความเจริญจะมีบุตรีบุตรานำพาให้มีความสุขตลอดไปในด้านของสุขภาพและพารานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ยังจะดีอยู่จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยก็ยังแข็งแรงดี ไม่มีการเจ็บป่วยอะไรมากนักในช่วงนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของการงานกันว่าชาวราศีกันในช่วงของเดือนธันวานั้นจะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานนั้นก็ถือว่าท่านทำงานอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างงานที่เรียกว่าเกี่ยวกับลงทุนก็จะมีผลดีจะมีกำไรและจะมีการเจริญรุ่งเรืองต่อไป ไม่ว่าท่านจะทำการกิจการค้าขายหรือว่าจะทำเกี่ยวกับงานก่อสร้างทำงานต่างๆก็จะมีผลสำเร็จดีทุกสิ่งทุกอย่างจะมีงานเข้ามาหาท่านเรื่อยๆแต่หากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างๆก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองและจะมีการพัฒนาก้าวหน้าต่อไปงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความเจริญ และจะมีความรุ่งเรือง ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรหรือว่าทำนาทำไร่อันนี้ก็ถือว่าดี ในช่วงนี้ท่านลงทุนได้เลยท่านจะได้ผลผลิตที่ดีและจะมีกำไรที่งดงามท่านจะได้เงินส่วนต่างอีกต่างหากจะมาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวของท่านนั้นให้มีความสุขและมีความสำราญมีความสุขมีความสบาย ต่อไปในช่วงข้างหน้าในช่วงนี้ก็จะมีการลงทุนอยู่บ้างบางสิ่งบางอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรท่านลงทุนไปแล้วกำไรก็จะติดตามมาหาท่าน ท่านจะขายผลผลิตที่ดีท่านจะมีผลผลิตที่เยอะแยะมากมายท่านจะมีรายได้เข้ามาเสริมจุนเจือครอบครัวของท่านถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้าง ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะรับจ้างอะไรทำอะไรก็จะมีคนเขาจ้างท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างหรือว่าจะเป็นช่างไม้ช่างต่อตู้ต่อโต๊ะอันนี้ก็ถือว่าดีหรือจะต่อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆอันนี้ก็ถือว่าดวงท่านดีท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีฝีมือ ใครเห็นใครก็อยากได้ใครเห็นใครก็อยากจะมาจองสิ่งของที่ท่านทำในช่วงนี้ถือว่าผลดีมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านอยู่แล้วชาวราศีกันในช่วงของเดือนธันวาคมติดต่อกับเดือนมกราคมนี้ถือว่าดวงท่านดี ถ้าหากว่าท่านใดท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีโบนัสมีเงินเดือนได้เลื่อนตำแหน่งในช่วงของเดือนธันวาคมก่อนที่จะเข้าเดือนมกราคมในช่วงของปีใหม่นั้นถือว่าดวงของท่านดีถ้าหากว่ามีการจับของฝันท่านก็จะได้รางวัลที่ใหญ่โตเพราะฉะนั้นดวงของท่านนั้นมาแรงไม่มีใครจะมาแซงได้ จะแข่งเรือก็แข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนานั้นก็ถือว่าแข่งกับชาวราศีกันไม่ได้ในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสทองสิ่งของมีค่าเพชรนินจินดาก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงของก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดวงชะตาของท่านนั้นก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายแต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของ ปลายเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคมนั้นท่านจะมีการกินเลี้ยงมีการฉลองต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าอันนี้ก็จะมีการกินเลี้ยงแต่ท่านระวังอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นอย่าให้มีเรื่องมีราวเพราะฉะนั้นท่านจงระวังไว้บ้างจะเป็นการดีการใช้จ่ายนั้นก็จะมีมั่งในช่วงนั้นในเรื่องของซื้อของฝันหรือบางท่านเป็นเจ้านายมีลูกน้องมากมายก็จะมีอั่งเปาแจกกับลูกน้องในช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรท่านมีรายรับได้มากคุ้มค่ากว่าก็ขอให้ชาวราศีกันนั้นจงเดินหน้าต่อไปทำอะไรก็จงมีความสำเร็จเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูดวงหรือว่าดูดวงชะตาราศีนั่นก็ถือว่า เป็นการดูหรือว่าเป็นการชี้แนะแนวทางในวันข้างหน้าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นสรุปโดยภาพรวมชาวราศีกันนั้นในช่วงต่อไปนี้ดวงของท่านจะดีจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ทั้งในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าโชคลาภความรักก็จะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในด้านสุขภาพและพรานามัยท่านระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้บางสิ่งบางอย่างนั้นเราไม่รู้ตัวมาก่อนอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ จะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเรารู้แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่เราจะป้องกันได้การฟังคลิปของเราโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เราลงคลิปใหม่อีกเราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคยก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี